กลับมาแล้วนะคะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ค่ะ ของรายการ Dr. Slim by Dr.Pongsatorn นะคะ อย่างที่เราได้พูดกันไปว่าคนคนหนึ่งไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงเท่านั้นผู้ชายก็ได้ค่ะ จะสวยจะหล่อเนี่ยมันมาจากองค์ประกอบหลายอย่างที่ทำให้เราดูดีขึ้นมาได้นะคะ เมื่อกี้เราพูดเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพผิวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอูเชื่อว่าแค่ตัวของคุณเองนะคะเราสังเกตได้เลยว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เรามีสุขภาพผิวดี เราก็จะดูดีไปด้วยบางทีไม่ต้องเมคอัพเยอะนะคะ เราก็สามารถที่จะสวยใสแบบธรรมชาติก็ได้ ซึ่งบางทีนะคะก่อนที่จะไปพึ่งคุณหมอคือต้องช่วยตัวเองก่อนจุดหนึ่งแต่ถ้ามันมีปัญหาที่แก้ไม่ตกแล้ว ก็ควรที่จะเลือกคุณหมอที่ไว้วางใจได้ แล้วก็มีความชำนาญจริงๆนะคะเพื่อกันความผิดพลาด เนื่องจากว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีข้อผิดพลาดจากการไปรักษาแบบผิดๆหรือว่าการไปซื้อผลิตภัณฑ์แบบที่มันไม่ได้ผ่านอย.นะคะแต่ว่ามีการชวนเชื่อทางอินเทอร์เน็ตอะไรก็ตามแต่อันนี้ต้องระมัดระวังเมื่อกี้เราแนะนำกันไปแล้วบางส่วนนะคะ แต่ว่าก็มีข้อความนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้เราบอกเลยว่า SMS เนี่ยเรามีปัญหาหลายๆ คนก็สอบถามหลังไมค์ถามว่าถ้าอยากจะสุขภาพผิวดีและปลอดภัย
ครับ
มีชุดไหนตัวไหนที่จะช่วยได้บ้างคะคุณหมอ
คืออย่างนี้น้องอุ๊มันในทางการแพทย์นะครับไม่มีสูตรสำเร็จเลยว่า
ค่ะ
อย่างนี้แล้วคุณจะต้องสวยไม่มีนะฮะ
ค่ะ
งั้นพื้นฐานที่สุดในการดูแลผิวคือการดูแลตัวเองที่บ้านก่อน
อย่างที่เราบอกไป 5 ข้อเมื่อกี้ค่ะ
5 ข้อแล้วจะมีอีกนะฮะแล้วก็ที่เราผ่านๆมาไม่ว่าจะเรื่องความอ้วนไม่ว่าจะเรื่องผิวพรรณเนี่ยการดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดแต่ทีเนี้ยในท้องตลาดมันมีอะไรแบบเยอะแยะไปหมด
ค่ะ เยอะมาก
นะฮะทั้งของจริงของเถื่อนของก๊อปของหิ้วของอะไรเนี่ยแล้วแต่แล้วหมอเจอนะอย่างวันก่อนก็เจอนะไปทำของเถื่อนมาเต็มหน้าเลย
ค่ะ โอ้
อะไรอย่างเงี้ยเจอเยอะ
บางคนเป็นฝ้าเป็นกระหน้าลอกหน้าผิวหน้าไม่สม่ำเสมอกัน แล้วบางคนหน้าพังไปเลยอะค่ะคุณหมอ
มันก็ไปส่งผลพังไปเลยเจอเยอะฮะเขาก็ไม่ตระหนักนะหมอก็
ค่ะ
ไม่รู้จะช่วยเขายังไงหมอก็เสียใจนะว่าทำไมเขาไม่เข้าใจเลยว่ามันจะต้องใช้ของจริงเท่านั้น
ค่ะ
อุปกรณ์การแพทย์ที่ใช้เนี่ยขอให้ใช้ของจริงใช้หมอจริงๆเขาไปทำคลินิกเถื่อนมั่งหมอปลอมมั่งทำตามคอนโดมั่งมัน
หรือบางคนซื้อตามอินเทอร์เน็ต
น่าเป็นห่วง
ตามความชวนเชื่อข้อความบางอย่าง
น่าเป็นห่วงมากนั้น
ค่ะ
บันได3ขั้นที่หมออยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่า บันได3ขั้น1จะต้องยังไงการดูแลตัวเองที่บ้าน2สุขภาพคุณเป็นยังไงพื้นฐานอย่างที่เราพูดไปกี้นี้อย่าให้ไตพองอย่าให้มีภาวะเลือดพองอันนั้นหนัก
ค่ะ
แล้วก็เหนื่อยอะไรเหนื่อยแน่ๆเหนื่อยทั้งหมอเหนื่อยทั้งคนไข้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาย้อนใหม่ดูแลตัวเองที่บ้าน 2อย่าให้มีสุขภาพปัญหาไตพองกับเลือดพอง นะครับ
อืม
3ค่อยมาฝังเข็มน้ำ
ค่ะ
4เข็มไหม
อืม
นะบันได3ขั้นง่ายๆ
ค่ะ
นะครับแล้วอย่าไปยุ่งกับของเถื่อนอย่าไปยุ่งกับคลินิกเถื่อนหมอเห็นคนไข้มาหลายสิบคนน้องอุน่าสงสารมาก
ค่ะ
นี่การประสบการณ์หมอเนี่ยทางด้านความงาม20ปีเนี่ยหมอก็จะมีสูตรของหมอในการดูแลในเบื้องต้น
ค่ะ
ที่คุณสามารถที่จะสั่งซื้อแล้วก็เอาไปใช้ที่บ้านได้
อืม
อย่างที่โชว์ให้เห็นในรูปนี้คือตัวหน้าหวาน
ค่ะ
ชุดเล็กนะครับ
เซตหน้าหวานชุดเล็ก
หน้าหวานชุดเล็กนะครับ
ชุดเล็กนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างคะ
ชุดเล็กเนี่ยก็มีตัวกินนะก็คือเม็ดสีเขียวเนี่ยตัวกินนะครับขวดสีทองนั้นคือ
อืม ค่ะ
DPHA ใช้กระตุ้นผิวตอนคืนจะมียิบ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 นิดนึงแล้วมันได้ชั้นหนังแท้จริงๆน้องอุ๊
อืม ค่ะ
นะครับ6เดือนเนี่ยหน้าเด้งขึ้นมาเลยเคาะหน้าเนี่ยหน้าแน่นจากหน้าเหี่ยวๆมันแน่นขึ้นมาเลย
อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีตัวมอยเจอไรเซอร์ที่มีวิตามินโปรวิตามิน A โปรวิตามิน B แล้วก็ E กับ B3 ด้วยนะฮะอยู่ในตื
ค่ะ อ ม
ลับรีไวท์รีไวท์เนี่ยไม่ได้แปลว่าขาวนะรีไวท์นี่คือชุบชีวิตไว้นี่เป็นภาษาลาตินแปลว่าชีวิต
ค่ะ อ
นะครับชุบืชีวิตผิวที่มันเสื่อมโทรมเนี่ยขึ้นมา
ม ค่ะ
แล้วก็มี Deep for Eye ตัวเล็กตรงกลางนะฮะคือ Deep for Eye นะครับไปถนอมรอบดวงตานะครับ
นี่คือชุดเล็ก
3,300 ถูกครับแล้วก็คุณสามารถใช้เองได้ที่บ้านแล้วก็เราใช้มาเป็น10กว่าปี20ปีแล้วชุดนี้มันมีพัฒนาการของยามันนะครับแล้วถ้าชุดใหญ่ก็
ค่ะ 3,300 ค่ะ อืม
7,150 นะครับ
ค่ะ
7,150 นะครับก็จะมีพวกโฟมมีกันแดดแล้วหน้าหวานอาจจะให้2ถุงได้เลยตัวกินนะครับ
ค่ะ
อันนี้ขึ้นแน่นอนหมอใช้แค่นี้เองฮะนะถ้ามาที่คลินิกเราก็มาวิเคราะห์กันพอมาฝังเข็มน้ำ step ที่2ขั้นที่2ปุ๊บมันก็จะง่ายขึ้น
จริงๆชุดนี้สามารถใช้ได้ประมาณ
โอ้ 3-4 เดือนหวานๆนะฮะ
ก็ถือว่าเฉลี่ยแล้วก็คุ้มนะคะ
นะครับคุ้มฮะ คุ้มครับแล้วมันได้เห็นผลจริงๆนะแล้วพอมาฝังเข็มปุ๊บเหมือนเราปลูกผิวมาแล้วเราพรวนดินมาแล้วเราใส่ปุ๋ยให้กับผิวแล้วพอมาฝังเข็มปุ๊บทีเนี้ยเสือติดปีกฮะ
อืม ค่ะ อืม
สวยสวยฮะจะทำเข็มไหมจะทำเข็มน้ำมันก็ง่ายแล้ว
อ่า โอเค
นะครับ
บังเอิญเลยนะคะเมื่อกี้ก็มีสายหลังไมค์ซึ่งในช่วงนี้ถ้าคุณมีปัญหาอะไรข้องใจอยากจะสอบถามคุณหมอฝากคำถามไว้ได้ตามสายหลังไมค์นะคะ 025541774 ถึง 5 เดี๋ยวมีทีมงานนะคะคอยจดคำถามเอาไว้ให้แล้วก็จะนำมาไขความกระจ่างตรงนี้แบบสดๆเลยค่ะเอาล่ะและในช่วงนี้นะคะต้องพูดสืบเนื่องมาจากสัปดาห์ก่อนๆ
ครับ
ซึ่งอูได้พูดถึงเรื่องของตาหวานกันไป
ครับครับ
แล้วเมื่อกี้จากเบรกแรกเราโยนกันเอาไว้นะคะว่าผู้หญิงผู้ชายหลักๆเลยจะสวยได้นอกจากผิวแล้วอีกหนึ่งอย่างบนใบหน้าของเราก็คือตานั่นเอง
อืม อืม คือตาใช่
เวลาคนเราพูดคุยกันสนทนากันก็มักจะมองตา
ตา
แล้วก็มีหลายเคสหลายคนสังเกตได้จากคนดังๆเลย
ครับ
นะคะว่าพอตาหวานขึ้นก็ดูสวยขึ้นแต่พออายุมากขึ้นตาตกก็ดูสวยดูหล่อน้อยลง
ใช่ครับ ครับ ถูกฮะคือทางจีนเขามองว่านี่คือเสิน
ค่ะ
เสรินคือภาวะจิตใจที่อยู่ในร่างกายเราแล้วมันสะท้อนออกมาตามผิวหนังผิวหนังนี่ก็เสรินนะหน้าตานี่ก็เสรินแล้วมีเสรินของตาด้วย
ค่ะ อืม
คือทำให้คุณมีเสน่ห์อย่างเดียวนี้หมอว่าทุกอาชีพน้องอุ๊ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรไม่ว่าจะเป็นเซลล์ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องมีเสน่ห์ในตัวเองที่จะต้องการพบปะผู้คนถูกไหมฮะ
อืม
นะทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นวิศวกรสถาปนิกเป็นหมอเป็นอะไรแล้วแต่นะมาทำที่คลินิกเป็นพยาบาลก็ต้องคุยกับคนถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช
เราก็ต้องมีเสน่ห์เสน่ห์เนี่ยมันมาหลายที่ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจนะครับนี้
่
การทำของหมอเนี่ย หมอใช้หลักก็คือเข้าไปที่ธาตุไม้ ธาตุไม้เนี่ยมันเกี่ยวกับ
อืม
ตานะคือทฤษฎีปัญจธาตุ
ค่ะ ค่ะระหว่างนี้ที่คุณหมออธิบายไปนะคะมีสายมาเดี๋ยวเราก็เปิดรับสายเลยแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
นะ ครับ
สวัสดีค่ะคุณวริศราคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมีคำถามอะไรเชิญปรึกษาคุณหมอได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญสอบถามได้เลยค่ะ
ค่ะอยากสอบถามคุณหมอว่า ไอ้ดิฉันน่ะเป็นโรคไตนะคะ แล้วก็เวลาไปฟอกไตกลับมาเนี่ยหน้ามันจะ
ค่ะ
มีแบบรอยย่นทั้งหน้าเลยเป็นร่องๆร่องๆเลยอะค่ะ
อ
อย่างนี้ไม่ทราบว่า
ืม
จะรักษาได้ไหมคะ
คืออย่างนี้ฮะหมอขอแยกนิดนึงว่าโรคไตที่ท่านผู้ชมท่านนี้พูดเนี่ยนะเป็นโรคไตทางแผนปัจจุบัน
ค่ะ
ซึ่งมันจะเป็นคนละมุมกับโรคไตทางจีนคือหมอเป็นแผนปัจจุบันนะฮะหมอเป็นนายแพทย์นะครับนั้นถ้าโรคไตปุ๊บต้องฟอกไตฮะ
ค่ะ
แล้วท่านผู้ชมคนอื่นที่ยังไม่เป็นโรคไตต้องฝังเข็มไม่ให้เป็นโรคไต
ค่ะต้องฟอกไต
คือถ้าไต
ค่ะ
อ๋อ
มันเสื่อมนะฮะ ต้องขอเรียนเลยนะว่า หยุดมันให้ได้ให้มันอยู่ประมาณนี้
ค่ะ
อย่าให้มัน
อ๋อ
ก้าวไปแล้วไตพังไตพัง นะครับ
อืม
อ๋อค่ะ
ดึงกลับมาให้ได้เท่าที่เราจะมีงบเราจะมีเวลาทำ นะครับก็ต้องฟอกไตคู่กันไปกับการฝังเข็มนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ไม่ทราบว่า อย่างดิฉันนี่ต้องทำยังไงบ้างคะเนี่ย
ก็อยู่จังหวัดไหนนะฮะ
อยู่กรุงเทพค่ะแถวบึงกุ่ม
อยู่กรุงเทพฝั่งธนนะฮะอย่างที่หมอบอกนะถ้าไตพังแล้วเนี่ยค่อนข้างลำบากนะเรา
บึงกุ่มค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จุดหมายของเราคือเราต้องการหยุดมันให้ได้ แล้วอย่าให้มันมากไปกว่านี้นะเป้าหมายคือ
ค่ะ
อืม
ตรงนั้นนะฮะมันคงไม่สามารถที่จะหายมาเป็นเหมือนคนปกติได้นะครับเราต้องใช้ความพยายามมากในการที่จะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อาค่ะ
ต้องมาฝังเข็มนะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวแวะมาที่คลินิกที่เอกมัยนะครับ
ค่ะ อ๋อจ้ะๆยัง
ค่ะมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อไม่มีค่ะคุณหมอค่ะ
นะ
ค่ะวันนี้
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะแต่ว่ายังไงถ้าเกิดอยากจะพูดคุยแบบเป็นรายละเอียด
ค่ะสวัสดี
ครับ
ชัดเจนมากกว่านี้ก็สามารถที่จะโทรไปในคลินิกนัดกันได้ก่อนเลยนะคะ
เดี๋ยว เอาผลมา ครับ นัดกันได้เลยนะครับ
สะดวกเมื่อไหร่ก็เดินทางมาคลินิกได้นะคะเบอร์ปรากฏอยู่ตรงหน้าจอนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตถามนิดนึงครับติดตามชมจาก
ค่ะค่ะค่ะ
ช่องไหนครับ UBC หรือว่าทางจานดำครับ
อันนี้อะไรเขาเรียกอะไร
ฮัลโหล
UVC อ่ะ
ไปแล้ว
ฮัลโหล
ทูค่ะจากทูค่ะ
จาก True
นะครับแฟนใหม่ๆเห็นไหมจากทู
อ๋อจาก True Vision
ค่ะ
นะครับสวัสดี
นะคะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแล้ว
เอาล่ะยังไงก็สามารถพูดคุยส่วนตัวกับคุณหมอได้นะคะเชื่อว่าน่าจะมีรายละเอียดอะไรต่างๆ
ได้ครับ
ที่อยากจะพูดคุยมากกว่านี้นะคะ ที่ 027141619 แล้วก็ 0881155442-3 ค่ะเอาล่ะเราวกกลับมานะคะหลังจากเมื่อกี้ให้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องไตไปละ
ครับ
ทีนี้มาต่อกันที่เรื่องของตา
ตานะครับทีนี้คือน้องอุที่ผ่านมานะ
ค่ะ
หมอทำไปกี่เคสกี่เคสสวยหมดเลยน้องอุ
แหมคุณหมอคะ
สวยหมดเลย
จริงๆแล้วที่บอกว่าสวยเนี่ยต้องเห็นภาพนะคะ
ต้องเห็นภาพใช่ไหมเดี๋ยวค่อยๆทยอย
ใช่ อ่า
ค่อยๆทยอย
ค่ะ
แล้วการฝังเข็มเนี่ยมันจะเป็นขั้นบันได
อ่า
เป็นขั้นบันไดนะพอฝังปุ๊บเราเห็นแล้ว 20-80%
ค่ะ
แล้วอาทิตย์หน้าก็จะเห็นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะเดี๋ยวค่อยๆทยอยมา
อืม แต่จุดหนึ่งที่คุณผู้ชมสามารถสังเกตได้ก็คือคุณหมอก็
ครับ
ทำคุณหมอเอง
ทำด้วยทำด้วยทำด้วยเดี๋ยวดูตา before ของหมอก่อนนะฮะ
ดู before แล้วกันนะคะ
before ของหมอก่อนนะเห็นไหมนี่คือประมาณสักปีหนึ่งที่ผ่านมาเกือบปีหนึ่งที่ผ่านมานะครับแล้วส่วนปัจจุบันก็ดูกันสดๆเลยฮะ
อ่า ค่ะ เทียบกันได้อันนี้เป็นภาพ before นะคะ
ครับ
แล้วก็ดูปัจจุบันของคุณหมอ ปึ๊บ
นะครับดูกันสดๆเลยครับ
อืม
นะเสรินคือภาวะที่แววตาฮะความหวานของตา
ค่ะ
นะครับเราไปเสริมธาตุไม้กับเสริมธาตุดิน
ค่ะ
นะครับที่มันเกี่ยวความหวานของในตาเห็นไหมฮะดูแววตาเลยครับ
อันนี้เป็นปัจจุบันนะคะ
นะครับปัจจุบันครับ
แล้วก็ before อีกรอบนึงก็ดีนะคะ
ครับ
จะได้เห็นกันเลยชัดเจนระหว่างที่ดู before ค่ะ ขออนุญาตรับสายนะคะสำหรับสายนี้คุณหน่อยจากสระบุรี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณหน่อยเชิญสอบถามคุณหมอได้เลยค่ะ
คือตัวเองก็ จะต้องไปหาคุณหมออยู่ดีอ่ะแต่ทีนี้ว่ามันยังไม่พร้อม
ค่ะ
อ๋อครับ
แล้วนี่ลูกชายอะค่ะขาเส้นเอ็นเขาขาดนะคะขาเป็น10
โอ้ครับ
ปีแล้วไม่ทราบว่าคุณหมอจะช่วยเรื่องนี้ได้ไหม
อืม เส้นเอ็นตรงไหนขาดครับ ตรงขาตรงไหนฮะเส้นเอ็นตรงไหนเดินได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
เดินได้ใช่ไหมคือการขาดเส้นเอ็นเนี่ยต้องดูว่าขาดแบบ
ค่ะ
100% หรือว่าขาดกี่เปอร์เซ็นต์ตรงนั้นกี่เปอร์เซ็นต์ฮะขาดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ อืม อ๋อร้อยมันก็ขาดนะคะเล่นเขาเล่นฟุตบอลตอนเป็นนักเรียนนะคะ
โอ้โหนะฮะ
อืม
ข้อที่หนึ่งคือต้องให้หมอทางด้านกระดูกนะฮะหมอผ่าตัดทางด้านกระดูกเนี่ยดูนิดนึงว่าต่อเส้นเอ็นได้ไหมแต่ว่า10 ปีแล้วนะ
อืม
มันอาจจะเดี๋ยวต้องดูนิดนึง
ค่ะ คือจะเอาเขาไปด้วยแล้วก็ตัวเองก็จะไปทำด้วยอะค่ะแต่ยังไม่พร้อมอะค่ะอาจจะเป็นกลางกลางเดือน
อืม อ๋อได้ฮะ ได้ครับทีนี้ หมอแนะนำว่าฝังเข็มที่จังหวัดเลยฮะเพราะว่าพวกนี้มันต้องเดินทางหมอเกรงว่าจะไม่สะดวก
ไม่
นะครับ
อืม
อ๋อตอนแรกอยู่ลพบุรีเคยโทรมาทีนึงแล้วอะค่ะ
อืม ครับครับ
ค่ะแล้วทีนี้ว่าตอนนั้นน่ะเขาว่าจะส่งเงินมาให้แล้วปรากฏว่าก็ล้มไปยังไม่ส่งเขาผัดไปเป็นสิ้นเดือนกลางเดือน
ครับครับ
ไม่รู้จะได้ยังไง จะได้หรือเปล่าก็คือที่
อืม ครับครับ
ที่จริงแล้วอ่ะชื่อทั้งพัดแล้วก็ทั้งหน่อยที่อยู่จากลพบุรีอะค่ะตอนนี้
อืม ครับ
มาดูบ้านที่สระบุรีอยู่
ครับ อ๋อได้นะ
มันดูบ้านแล้วก็จะไปคือไม่ทำกับใครค่ะต้องไปทำกับคุณหมอนะคะ
อืม
อ๋อไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ
เพราะว่าเชื่อใจคุณหมอตอนแรกจองมาตั้งแต่ชุดหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ใจนะยังไม่ได้แล้วปรากฏว่ามันก็ติดขัดเรื่องเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ หมอว่าในขั้นต้นนะของคุณลูกชายนะฮะว่าหมอว่าให้หมอทางด้านกระดูกนะ
ค่ะ อืม
โรงพยาบาลที่สระบุรีก็ดังๆเยอะนะหมอศัลยกรรมกระดูกนะให้ดูนิดนึงว่าเส้นเอ็นมันขาดขนาดไหนพอที่จะต่อได้
ค่ะ ค่ะ
เขาไม่เชื่อมั่นตรงนี้
ไหม โอ้งั้น
อืมเขาไม่เชื่อมั่นตรงนี้
ที่กรุงเทพก็มีหลายที่นะโรงพยาบาลเลิศศิลป์ก็เก่งเกี่ยวกับกระดูกนะครับ
อ๋อ
ลองดูตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
คือจากไปแล้วอะ
คืออย่างนี้หมอต้องเรียนนิดนึงว่าหมอไม่ได้ชำนาญทางด้านกระดูกถูกไหมฮะงั้นหมอดูได้ทางด้านความงามทางด้านฝังเข็มเนี่ยได้
ให้คุณหมอพูดค่ะอาจจะนะ
ค่ะ
แล้วมันยังไงก็ต้องผ่านตรงนั้นอยู่ดีนะครับ
อืม
อืม
ให้สกรีนนิดนึงว่าขาดขนาดไหนแล้วเอาจดหมายมาให้หมอดูก็ได้คือฝังเข็มมันช่วยอยู่แล้วทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น
อืม ค่ะ
แต่ทีนี้มันจะกี่คอร์สน้องอุและอย่างที่หมอบอกว่าระยะทางนั้นเป็นปัญหาหลักของการฝังเข็ม
ค่ะ เอาเป็นว่าหลักๆตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องของเอ็นขาดเนี่ยก็ต้องให้หมอที่เขามีความชำนาญด้านนั้นดีกว่า
เอ็นขาด ให้หมอศัลยกรรมกระดูก ครับ นะครับ
นะคะก่อนแล้วก็หรือจะมาปรึกษาคุณหมอก่อนก็ได้ค่อยว่ากันแต่ยังไงคุณก็ต้อง
ก็ได้แต่หมอเกรงว่าจะเสียเวลาไง
คือจะต้องให้เขาพาไปอะค่ะ
ไปกลับไปหาคุณหมอ ค่ะ
นั่นไงนะฮะ นะที่สระบุรีก็เก่งๆเยอะนะครับ
ขับรถในกรุงเทพไม่ค่อยเก่งด้วยก็เลยคงขึ้นรถเมล์ไป
โอ้ลำบากนิดนึงนะฮะจะเดินทางลำบาก
ค่ะ แล้วตอนนี้มาพักอยู่สระบุรี
ครับ
มาเมื่อ2 วันก็อยู่ที่บ้านหมี่
ครับ
ค่ะอยู่ที่ลพบุรีอะค่ะ แล้วนี้ว่าตอนแรกจะไปตั้งแต่ต้นเดือนแล้วมันก็มีปัญหาอย่างที่พูดเนี่ยเขา
อืม
ผัดมาเป็นกลางเดือนก็คงจะชื่อเคยโทรมาค่ะชื่อทั้งพัดแล้วก็ทั้งหน่อย
ครับ อ๋อครับขอบพระคุณมากครับ
เขาเรียกสองชื่ออะค่ะ
ขอบพระคุณมากนะครับ
ค่ะ ค่ะยังไงเดี๋ยวสามารถปรึกษาได้
ค่ะ
หลังรายการจบอีกทีหนึ่ง
คือดูรายการของคุณหมอตลอดเอ๊ะวันเสาร์คุณหมอบอกว่าจะไม่หยุดแล้วถ้าเกิดได้ไปวันเสาร์แล้วคุณหมอจะทำยังไงอะคะ
ก็จากนี้ฮะหมอก็วิ่งไปคลินิกเข้าคลินิกสักบ่ายสอง
ก็คือหลังจากบ่ายโมงคือบ่ายสอง
คุณหมอบอกว่า
บ่ายสอง
ต้องใช้เวลาเกือบวันเนี่ยสำหรับตัวดิฉันเองอะค่ะ
ครับครับ
อืมก็คือหลังบ่ายสองไป
นะครับ ก็ต้องหมอก็ต้องวิ่งจากเนี่ยไปฮะ
ค่ะ
นะครับ
นะคะแต่ว่าเดี๋ยวรายละเอียด
นะครับ ต้องนัดฮะ
ยังสามารถปรึกษาคุณหมออีกทีหลังไมค์นะคะ
ครับต้องนัด
ค่ะทำ
00881155442 นะคะ
ค่ะก็อยากให้ไปให้คุณหมอเห็นแล้วคุณหมอจะได้ดูอ่ะแล้วว่าจะทำอะไรให้แต่
ครับ ครับครับ
ได้เลย
ตามใจคุณหมอทั้งหมดนั่นแหละเพราะว่า
อ๋อไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ครับ
เชื่อมั่นตรงนี้ที่สระบุรีก็มีเยอะเลยอ่ะ
<laughs> หมอ ใช่ฮะใช่ฮะนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับครับ
ยังไงเดี๋ยวสอบถามคุณหมอหลังรายการจบอีกทีนึงนะคะ
ครับขอบคุณครับ
อืมค่
วันนี้ขอบคุณ
สวัสดีครับ
ะ
มากค่ะสวัสดีค่ะมาต่อกันที่สายต่อไปสำหรับคุณจันจิรานะคะโทรมาจากชลบุรีสวัสดีค่ะคุณจันจิราคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญสอบถามคุณหมอได้เลยค่ะ
คือต้องการร้อยไหมอะค่ะ
อืม ค่ะของคุณหมอนี่เป็นการฝังเข็มไหม
ฝังเข็มไหมครับทีนี้หมอต้องเรียนให้ท่านผู้ชม
อ๋อฝังเข็มไหม
ค่ะ
ทราบนิดนึงว่า
ค่ะ
มันแตกต่างจากร้อยไหมยังไงก่อนดีกว่า
ใช่ เข็มก่อนเข็มที่ทำเนี่ยมันจะเป็นเข็มของหมอฝังเข็ม
ค่ะ ค่ะ
นะเราไม่ต้องการเอาไหมมาดึงหน้าถ้าทางฝังเข็มนะเราต้องการเต๋อชี่
อืม
เต๋อชี่คือพลังลมปราณนะที่มันขึ้นมาจากเข็ม
ค่ะ
นะฮะเราไม่ได้ต้องการเอาไหมมาดึงหน้าเหมือนศาสตร์อื่นๆนะครับอันนี้คือเต๋อชี่ที่อยู่หน้ามหาลัยเซี่ยงไฮ้นะฮะ
อ๋อ
เต๋อชี่คือพลังลมปราณที่มันขึ้นมาแล้วมันสามารถคือทางแผนปัจจุบันเนี่ยไปวิเคราะห์แล้วเต๋อชี่คือฮอร์โมน
อ๋อ
growth hormone ไซโตไคน์
ค่ะ
interleukin ต่างๆเม็ดเลือดขาวต่างๆที่มันมาเกาะกับเข็ม
อืม
นะครับ แล้วไหมเนี่ยไปแทนเข็มให้เราเหมือนมีหมอพงศธรไปฝังเข็มที่บ้านคุณตลอด 24 ชั่วโมงเป็นเวลาปีหนึ่งนั้นจะประหยัดทางด้านการเดินทางมากนะเราใช้ฝังเข็มไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
เราจะไม่ใช่เป็นไหมถาวรไหมนู่นนี่นั่นไม่ใช่นะฮะ
คือการร้อยไหมจะร้อยเป็นตาข่ายที่เราเคยเห็นกันใช่ไหมคะตามคลินิกต่างๆที่เขามีภาพโชว์แต่การฝังเข็มไหมคือฝังไปจุดไหนบ้างคะคุณหมอ
ถูกครับ ใช่ฮะใช่ครับ ใช่ครับ ก็มันจะมีจุดของมันดูไหมดูของน้องอู้ไหม
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวดูเลยอันนี้ของอูแค่เส้นเดียว
ดูของน้องอู้ ของน้องอู้แค่เส้นเดียววันนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ที่ท่านผู้ชมท่านนี้ดูจากกล่องไหนครับดูจาก
ค่ะค่ะ
จากทรูหรือว่าทางเคเบิลทีวีคะ
ดูจากจานดำค่ะของ
จานดำ
จานดำเดี๋ยวดู
PSI ค่ะ
ค่ะ
อดีตที่ถ่ายไปเมื่อสักเดือนที่ผ่านมาน้องอู้จำได้ไหมฮะ
ค่ะ
น้องอู้ดูเลยนะฮะ
อันนี้ของอูปกติแค่คู่เดียวคือเส้นเดียว
เส้นเดียวเดี๋ยวให้ดูเลยฮะ
อ่ะ
นะของน้องอูนะครับ โดยใช้เป็นมินิคอร์สนะฮะ 13,220 บาทเป็น mini course แค่2เส้นเอง นะแค่2 เส้น
นี่เป็นการฝังเข็มไหม
ถ้าคอร์สเต็มก็คือ 45,220 บาทนะฮะ ลดเหลือ 32,220 บาท
อืม
อันนี้คือฝังไปตามจุดฝังเข็มใช่ไหมคะ
เป็นจุดฝังเข็มนะเราใช้จุดของธาตุดินนะฮะซึ่งเป็นความหวานของใบหน้านะฮะ
แต่ว่าปกติบางคนเนี่ยอาจจะฝังมากกว่าหนึ่งคู่ก็ได้
ใช่ฮะถ้าเป็นคอร์สเต็มจะมากกว่านี้จะเป็น full
ประมาณกี่คู่คะโดยถ้าทูอะค่ะ
ประมาณ 10 เส้นฮะประมาณ10 เส้น
ก็คือจะช่วยได้มากกว่า
แล้วหมอใช้ไหมยาวมากนะฮะ
แล้วมีอายุ อายุถึง กี่ปีคะถ้าเกิดคอร์สละ40,000
ไหมเนี่ย
กว่าบาท
ตัวไหมเนี่ยอยู่ได้ปีหนึ่งแต่ผลเนี่ยเป็นของน้องอู้เอง
ค่ะ
อยู่กับน้องอู้ตลอดชีวิตเป็นผลของน้องอู้เอง แล้วน้องอู้ก็ต้องดูแลให้ดี นะครับเห็นไหมฮะแล้วหมอจะมีเทคนิคการหมุนเข็มกินนี่ถ้าสังเกตนะฮะ
ค่ะ
มีการเท่าเข็ม1เข็ม1เส้นเนี่ย16เซนครึ่งฟุตกว่า
อืม
สามารถได้จุดฝังเข็มเป็น10 จุด นะแล้วก็เรามีการหมุนเข็มแบบจีนเนี่ยผสมผสานเข้าไป
อืม
นะแล้วเลือดไม่มีสักหยดเลยฮะ
อย่างถ้าเกิดว่าไปทำคอร์สใหญ่ที่ประมาณ40,000กว่าบาทเนี่ยสามารถกลับ
อืม
กลับบ้านได้โดยที่ไม่ต้องพักฟื้นใช่ไหมคะ
เอากลับบ้านได้เลยฮะมันไม่ใช่การผ่าตัดฮะอันนี้ดูภาพนิ่งเลยฮะที่น้องอูทำกี้นี้ครับว่าข้างซ้ายเข้าไปเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะดูภาพนิ่งเลยหมอนะเห็นไหมฮะ
เดี๋ยวให้ดูก่อน
ข้างสกี้นี้ทำข้างซ้ายน้องอูเห็นไหมฮะ ข้างซ้ายน้องอูเข้าไปเลยนี่ขนาดเส้นเดียวนะฮะ
อ๋อ
ค่ะ
ขนาดเส้นเดียวนะฮะ นะครับถ้าเข้าให้มันถูกจุดแล้วเข้าให้มันถูกชั้นน้องอู
ค่ะ
นะฮะผิวเรามีหลายชั้นถูกไหมฮะเราต้องการชั้นที่เป็นเต๋อชี่
ค่ะ
ให้มันถูกจุดแล้วแต่ว่าจะลดความอ้วนลดความอ้วนก็จะมีชั้นของมันที่จะทำงานในการสลายไขมันก็ทำได้
อืม ค่ะ
นะถ้าเข้าให้มันถูกจุดอย่างนี้ฮะเส้นเดียวก็เห็นผลครับ
อ๋อแต่
นะฮะ
คอร์ส
สำหรับคุณ
40,000กว่าบาทนี้รวมตรงคอด้วยเปล่าคะ
ค่ะ
ไม่ นะครับคือ
ถ้ารวมคอด้วยเท่าไหร่คะ
ถ้ารวมคางด้วยก็อีก 32,200 ฮะ
คอ หรือคางคะ
คางเหนียงยานใช่ไหมฮะ
ก็อายุ48แล้วอะค่ะ
ครับ
อ๋อที่คอด้วย
ถ้ามีเหนียงยาน
มันก็มี มันก็มีเริ่มเหมือนกับว่ามีเนื้อแล้วค่ะมีเนื้อมาลงมาหน่อย
มีเนื้อ เดี๋ยวมาดูดีกว่าหมอว่ามาดูดีกว่านะตอนนี้คอร์สมาตรฐานก็คือจาก
อืม อืม
40,000 กว่าบาทเนี่ยเหลือ 32,220 บาท
ค่ะ
นะครับ
อืม
อย่างกรณีเหนียงน้องอู้ที่ทำไปก็เห็นนะแต่เราวันนั้นเราอาจจะไม่ได้
อ่า เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเรากลับมาเปิดหลังจากเดี๋ยวไปพักกันแป๊บหนึ่งแต่สำหรับสายนี้นะคะรายละเอียด
ได้เอาพักก่อนเอาได้
โอ้
ต่างๆเขาเชื่อว่าเดี๋ยวคุยกับคุณหมอหลังจากรายการจบน่าจะชัดเจนมากกว่านี้
ทำได้ครับ ได้ครับ ได้ครับได้ครับเดี๋ยว
ได้ค่ะ
นะคะแล้ว
นั
ขอบคุณมากนะค
ก็
ดเข้ามา
เดี๋ยวรบกวนติดตามนะคะในช่วงเบรกที่3เดี๋ยวเรา
ะ
ครับ
จะมีเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเอาล่ะในช่วงนี้เดี๋ยวไปพักกันก่อนค่ะกลับมาช่วงหน้าเดี๋ยวมีในเรื่องของการฝังเข็มเรื่องเหนียง
เหนียงได้หมดเลยนะครับตาหวานเหนียง
นะคะ เดี๋ยวอยากจะเห็นว่าเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันได้ในช่วงหน้ารวมถึงเรื่องตาหวานด้วยค่ะ